อะไร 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 ฮะ คอย โอ้โห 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 ไปอึก่อนเลย ไอ้อ้วน มานี่ ไปอึก่อนเร็วๆ มานี่ แม่สวยอย่ากดหัวใจให้บ่อย เพราะเค้กหัวใจจะละลาย ไม่เข้าไปนะ ไม่ มานี่ ยังอีก มานี่ เร็ว ยังอีก ไม่ โอเค รู้เรื่อง ไป อั่งเปา โอ้ย ยังเยอะอยู่เลยอะ ขอบคุณครับ สวัสดียามเย็นครับ เร็ว อึเร็วๆ เข้า ไปเร็วสิ เร็ว ไม่ มานี่ เร็ว ไป ไปเร็ว ไปอึเร็วๆ <coughs> ไปเร็วดิ อึเร็วๆ จะพาไปโดดเป้า ไต่ผนัง ให้ไว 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 เร็วๆ เลย ให้ไว เร็วๆ เข้า ให้ไว สวัสดีครับหลวงพี่ ว่างๆ ผมจะไปขอข้าวกินนะหลวงพี่ <coughs> เอ้า อึไหมเนี่ย ฮะ เร็วดิ ตัวเล็กกินเยอะ ขี้เยอะ เอา เอา เตะแม่งเลย มาเนี่ย เอา เอา มาเร็ว โอ้ย พันแข้งพันขา มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โอ้โห วิ่งขาโก่งเลย
เอามา โอ้ย จะได้อึไหมวันเนี้ย ฮะ ครับ อั่งเปาดูฉลาดครับ เก่งเหมือนพ่อเดวิลครับ อ่ะ กลับแล้ว ไปแล้ว อุ๊ย คอย คอย ไป ตัวแสบ เอา ไป ไป ค่อยๆ เดิน ดี ดี มาเดินเอากล้ามก็เดินอย่างนี้ครับ ให้น้องเดินดึงไปอย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยบ้าง เงี้ย ให้เขาได้เกร็งตัว แล้วกล้ามขามันจะขึ้นนะครับ กล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อเอวเงี้ย อ่ะ ดี แต่จูงอย่างนี้เราจะปวดหลัง หนึ่งคือเราปวดหลังนะครับ แต่เราก็ต้องแลกมานะครับ ถ้าเราอยากได้หมาสวยแล้วก็ เดินจูงอย่างเงี้ย ให้น้องดึงไปเราก็ดึงไว้อย่างเงี้ย เทคนิคง่ายๆแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมาก เลี้ยงหมา ไปดูดิโดดขึ้นเปล่า ไปดิ ไป <coughs> มาจะเอพี่มอสก่อน
จ๊ะเอ๋
เอาไปทิ้งให้ไหนบอก
จ๊ะเอ๋ดำๆจ๊ะเอ๋ดำๆไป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 
ไหนเรามาดูกันสิ พี่ใจแอน พี่ใจแอนมาให้กำลังใจน้องอั่งเปาเหรอ
คือแค่ที่จะต้องต้องมาถามนี้ไม่ปี
แอนไม่เดินน้องแรงนะ โอ้ย
ปกติแม่ไม่อยู่บ้านมัน
นี่เหรอ
ปกติอะถ้าแม่ไม่อยู่บ้านอะมันถึงจะ กินแล้วคนลุกเลย
แจนกระโดดได้ปะเนี่ย ฮะ แจนกระโดดได้ปะเนี่ย
อย่าไปฝึกพี่
ฮะ
อย่าไปฝึก เดี๋ยวมันเห็นอะไรมันโดด
แจนโดดไม่ขึ้นหรอก แจนอยู่ดำๆก่อน
กูยอมแอนถ้ามึงไล่กูนะกูไม่วิ่ง พี่ตาเลยกูยอม ยอมเลยครับ
นี่แหละ อ๋อ ก็ ประมาณนี้เนาะ สนับสนุนโดย อาหารสุนัข F1 เนี่ย เปล่า อ้าว2.50 เมตร2.50 เมตรเป็นไงเป็นไงเป็นไง2.50 เมตรเป็นไงไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า
อาจจะให้ลองดูดิพ่อ
โอ้ยเบา2.50 เมตรไป อ๊บโอ้โห เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
กูนี่ที่ขอ
ไป
ความสามารถมาเลย
โอ้โห
จะพยายามตัด
ว้ารางวัล F1 มาได้แล้วครับ ไง เก่งโคตรๆอ่ะ
อาจารย์ผม
ไอ้เหี้ย เอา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  เอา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 ไม่เอา เอาเอาเอา เฮ้ย มามามา
แม่ซื้อกล้องโปรให้หน่อย
ไป โอ้โหเกือบไปเกือบไปเกือบไป เอาใหม่ดิ ไป โอ้โห ไป
มัน
โอ้โห
กล้องโปรกล้องที่ดี กล้องที่มัน
ไป โอ้โห โอ้โห จะเล่นอีกละก่อนละก่อน เร็ว จะเล่นละ เร็ว ละก่อนละก่อน เร็ว ละก่อนเร็ว เร็ว ไป ไป ไป
เดี๋ยว
โอ้ย
ทำโดยคนช้างอยู่ สาวแดง ไม่ใช่ปัญหา
ไอ้ โอ้โหย
ยิบ
ไอ้ โอ้โหย ลูกไอ้วิวนี่มันเก่งสุดยอดเลยว่ะ ไป ไป
ทำเป็นเรียบร้อย
เอา เออ เออ
เอาละรู้แล้ว
เอาเฮ้ย
เออ
เอา
เรื่อง
เอา
แม่รู้ว่าตัด
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโหดร้ายโหดร้าย ไอ้ยะ
ก็เห็นม้าตอน
แล้วละ
แม่รู้ไหมว่าข้างหลัง
มาเอาลูกละ มีเม้มปากเลยไอ้ยัดเป็ด
มีมา10-20 ตัว มันเป็นกลางนะน่าจะมีกลาง
เม้มปากเงี้ยกูจะแยงอ่ะ
ถ้าตรงที่มันตั้งอย่างก็เราป้องกันนั่นแหละข้างในบางเชือกเต็มเลย มันนี่แหละเอง เราแค่เขารู้เอง ข้างในบางเชือก
เอา
รู้
อืม
เมื่อวาน
เอา
ข้างลงแล้ว ข้างลงแล้วเหรอ มันไม่ได้ซื้อโรงเรียน มัน
หนึ่ง สอง สาม โอ้โห หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เก่งว่ะ พอ พอ รางวัลอาหารสุนัข F1 สวัสดียามเย็นครับ ระวังสุดยอดอาหารหมา F1 มา เข้าโซ่ มา เข้าโซ่ เร็วๆ มา เข้ามา เอา เอาให้พังไปเลย เอา ดึงให้พังไปเลย เดี๋ยวพ่อได้ทำไม มาทางนี้ มาทางนี้ อีเวร โอ้โห